เป็นบริษัทเกี่ยวกับยานยนต์ที่ตั้งอยู่ประเทศฝรั่งเศส บริษัทลาซาเรตถือเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านการประดิษฐ์และคิดค้นยานยนต์นอกกรอบ ที่ผ่านมาทางบริษัทลาซาเรตได้ผลิตยานยนต์นอกกรอบอย่างเช่นยานสะเทินน้ำสะเทินบก ยานพาหนะขับเคลื่อนบนหิมะ รถยนต์ขนาดเล็กที่ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ของมาเซราติ และล่าสุดการผลิตรถจักรยานยนต์หกล้อกับเครื่องยนต์ วี แปด ของมาเซราติเช่นเดียว แต่ที่ฮือฮาที่สุดนั่นก็คือการผลิตรถจักรยานยนต์ที่ติดใบพัดเจ็ตในปี สองพันสิบเก้า นั่นก็คือ ลาซาเรต สี่เก้าหก ลาซาเรต LMV สี่เก้าหก ถือเป็นรถจักรยานยนต์บินได้ที่ได้วางจำหน่ายบนท้องตลาดรุ่นแรกของโลก แซงหน้าคู่แข่งสำคัญนั่นก็คือ Jetpack Speeder ของบริษัท Jetpack โดยชื่อกลางของรถรุ่นนี้ LMV แปลว่า La Moto Volante ย่อมาจากภาษาฝรั่งเศสนั่นก็คือรถบินได้ ลาซาเรต LMV สี่เก้าหก ถอดแบบมาจาก แอล เอ็ม แปดสี่เจ็ด ซึ่งใช้เครื่องยนต์ Maserati สี่พันเจ็ดร้อย ซีซี มีแรงม้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แอล เอ็ม แปดสี่เจ็ด ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์เพรียวๆ ไม่สามารถรองรับความแรงของเครื่องยนต์ขนาด สี่พันเจ็ดร้อย ซีซี ที่มาพร้อมกับแรงม้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าได้ จึงทำให้ทางบริษัทลาซาเรตจำเป็นต้องค้นหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้ ด้วยการผลิตรถจักรยานยนต์บินได้ลาซาเรต LMV สี่เก้าหก เช่นเดียวกับผลงานของลาซาเรตรุ่นอื่นๆ ลาซาเรต LMV สี่เก้าหก ใช้เครื่องยนต์ของมาเซราติเป็นตัวขับเคลื่อน แต่คราวนี้เพิ่มเครื่องยนต์เจ็ตสี่ตัวของบริษัท Jetcat ทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า แต่ยังคงสภาพความเป็นรถจักรยานยนต์ที่สามารถวิ่งบนท้องถนนได้ด้วยการใส่ล้อไปยังเครื่องยนต์เจ็ตทั้งสี่ตัว เครื่องยนต์เจ็ตจาก Jetcat ของเยอรมันสามารถสร้างแรงยกได้ถึง สองพันสามร้อย นิวตัน จึงทำให้มันสามารถยกรถจักรยานยนต์ให้ลอยขึ้นมาได้อย่างสบายๆ ปัจจุบันนี้ทางบริษัทลาซาเรตได้วางจำหน่ายลาซาเรต LMV สี่เก้าหก ในราคา สิบห้า ล้านบาท จำกัดการผลิตแค่ ห้า คันเท่านั้น โดยคู่แข่งสำคัญในตลาดรถรุ่นนี้นั่นก็คือบริษัท Jetpack Aviation ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์บินได้ Jetpack Speeder โดยทาง Jetpack Speeder วางราคาของรุ่น Jetpack Speeder อยู่ที่ สิบสอง ล้านบาทเท่านั้น แถม Jetpack Aviation ยังผลิตออกมา สอง รุ่นนั่นก็คือรุ่นมือสมัครเล่น และรุ่นมืออาชีพ ทางกองทัพสหรัฐก็ได้ตอบตกลงที่จะเป็นลูกค้ารายแรกของบริษัท Jetpack Aviation ด้วยการสั่งรุ่น Jetpack Speeder อาชีพเข้าประจำการในกองทัพสหรัฐ